สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ คนที่อยู่ไกลแสนไกลด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ อยู่มุมไหนของโลกใบนี้ก็ขอสวัสดีทักทายยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ วันนี้อาจารย์ณรีจะมาทำคลิปดวงความรักให้กับชาวพฤษภนะคะ ชาวพฤษภคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายนนะคะ วันที่ในการแบ่งราศีมีใต้คลิปนะคะ แล้วก็รายละเอียดในการดูดวงส่วนตัวก็มีอยู่ใต้คลิปเช่นกันค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เป็นดวงความรักประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้อาจารย์เดือนนี้อาจารย์ไม่ได้แยกคลิปให้นะคะ เพราะว่าติดภารกิจเยอะเลยนะคะ แล้วก็ต้องกลับไปดูแลคุณแม่ที่ต่างจังหวัดด้วย ก็จะเดินทางบ่อยนะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ ดวงรายปีความรักนะคะ กับรายปีงานเงินตรงนี้ก็ยังไม่ได้ทำนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องแบบใช้เวลาไปทำกับตรงนู้นนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นดวงความรักโดยรวมประจำเดือนธันวาคมนะคะ จะไม่กำหนดสถานะนะ เป็นโสด เป็นมีคู่ หรือว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูพลังงานโดยรวมตรงนี้กันดีกว่านะคะ ตรงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ เอ่อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ พลังงานของคุณ ว้าว พลังงานขึ้นมาค่อนข้างดีนะคะ มา เอ่อ My home is my castle โอ้โห ชาวพฤษภคุณกำลังมีข่าวดีอะไรในเรื่องของที่อยู่อาศัยหรือเปล่านะคะ บางคนกำลังต่อเติมบ้านนะคะ ต่อเติมบ้านใหม่ ปรับปรุงบ้านใหม่ หรือบางคนกำลังสร้างบ้านใหม่ กำลังจะเสร็จแล้ว หรือว่าบางคนกำลังสร้างเรือนหอใหม่นะคะ กำลังจะเสร็จแล้วแบบสวยงามเหมือนในฝันนะคะ เหมือนเป็น <coughs> ปราสาทราชวังของคุณในความรู้สึกของคุณเลยนะ ตรงนี้นะคะ รวมถึงความรักของคุณเนี่ย ตอนนี้มันมีอะไรที่มันเติบโตก้าวหน้ามีความมั่นคงไปด้วยกันนะคะ Day and night นะคะ มันเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าคุณคิดถึงนะคะ เรื่องราวความรักตรงนี้นะคะ คิดถึงทุกวันทุกคืนนะคะ มีความห่วงหา มีความเขาเรียกว่าอะไรอะ คิดถึงคะนึงหาซึ่งกันและกันนะคะ ความรักของคุณนะ จะรู้สึกเหมือนพลังงานอะ เหมือนขึ้นมาเป็นความรักของคนที่แบบ ได้ตกลงเป็นแฟนกัน <laughs> นะคะ หรือว่ากำลังแบบขอแต่งงาน หรือกำลังจะได้แต่งงานนะคะ หรือว่าเป็นครอบครัวที่กำลังมีเรื่องอะไรดีๆเข้ามาในครอบครัวนะคะ อืม เป็นความรักที่น่ารักนะคะ ในช่วงเวลาธันวาคมนี้นะคะ Miss Sunshine ว้าว ชาวพฤษภ <laughs> มันเป็นพลังของ The Sun นะคะ ที่ขึ้นมานะคะ คุณผ่านพ้นมาแล้วเนี่ย ไอ้ The Moon ตรงเนี้ย <laughs> เห็นไหมคะ The Moon อยู่ข้างล่างนะคะ ผ่านพ้นความทุกข์ ผ่านพ้นปัญหาอะไร ความไม่เข้าใจกัน ปัญหาอะไรมากมายหลายอย่างในอดีตความรักของคุณเนี่ยนะคะ มัน มันเลย มีการแก้ไขปัญหา การปรับตัวเข้าหากัน แล้วกลับมามีความรักที่สว่างสดใส มีความเข้าอกเข้าใจกัน พร้อมที่จะไปต่อด้วยกันนะคะ ชาวพฤษภนะ พลังงานขึ้นมาค่อนข้างดีมากๆเลยนะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขอมาดูเรื่องราวความรักของคุณนะคะ ขอดูพลังงานของคุณก่อนนะ เมื่อกี้อาจารย์ใช้ไพ่ชุดไหน น่าจะไพ่ชุดนี้นะคะ <laughs> ใช้หลายชุดเริ่มงงละอ่ะพลังงานของชาวพฤษภนะคะ เรื่องราวความรักของคุณเป็นอย่างไร มีไพ่ของว้าวสี่เหรียญนะคะ บางคนแบบเป็นความรักที่รักกันมานานแล้วนะคะ รักแบบเต็มสี่ห้องหัวใจ รักหมดใจ <laughs> นะคะ ต้องเรียกแบบนี้ รักหมดใจจริงๆนะคะ ห้าเหรียญนะคะ อืม ขอดูซิว่าห้าเหรียญจะมาพร้อมกับอะไร มาพร้อมกับไฮโรแฟนต์ เหมือนกับคนรักของคุณนะคะ เขาเป็นคนที่ดีมากๆนะคะ เขาเข้ามานะคะ ห้าเหรียญเข้ามาช่วยเหลือ เข้ามาร้องขอความรัก เข้ามาแบบบางคนออกแนวลูกตื้อก็ได้นะคะ เหมือนตอนแรกชาวพฤษภคุณอาจจะไม่ได้ปิ๊งปังเขาในคราวแรกก็ได้ แต่ว่า เขาเอาความดีของเขาเนี่ยเข้ามาชนะใจของคุณนะคะ ตรงนี้นะคะ ห้าเหรียญเข้ามาร้องขอความรัก เข้ามาดูแลเอาใจใส่ เข้ามาพยายามช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ เข้ามาพิสูจน์ตนเองว่าไพ่ของไฮโรแฟนต์นะคะ เขาเป็นคนดี เป็นคนที่มีความรับผิดชอบนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่ารักจริงนะคะ พร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อความรักครั้งนี้นะคะ ในที่สุดเหมือนคุณก็เลยเปิดใจให้กับเขานะคะ รับเข้ามาอยู่เต็มสี่ห้องหัวใจนะคะ เอ่อ หมายเลขเจ็ดนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นไพ่ของ Chariot นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มาจากต่างถิ่นแดนไกล ต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะ เป็นคนดีนะคะ เข้ามาจู่โจมคุณก็ได้นะชาวพฤษภ <laughs> เข้ามาจู่โจมหัวใจของคุณนะคะ เข้ามาร้องขอความรักหรือว่าเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินหรืออะไรบางอย่างนะคะ ที่คุณอาจจะประสบปัญหาอยู่นะ อืม เหมือนเขาเป็นคนที่อาจจะมีความตรงๆเข้ามานะคะ มีไพ่ของอัศวินไม้เท้านะคะ เป็นพลังงานของชาวลัคนาราศีธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูก็ได้นะคะ เหมือนตัวเขาเองอ่ะเป็นคนที่เก่งในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ แล้วเขาก็พยายามนะคะ ที่จะจริงจังนะคะ สม่ำเสมอในการแสดงความรักกับคุณน่ะนะคะ เหมือนเป็นคนที่ไม่พยายามที่จะห่างหายไปจากคุณ พยายามที่จะติดต่อเข้ามาอย่างสม่ำเสมอ พยายามที่จะพิสูจน์ตนเองว่าเขาเนี่ยมีความรู้สึกที่ดีมากๆกับคุณนะคะ โอ้โห นะคะ ชาวพฤษภเองนะคะ ไพ่ของฤาษีเฮอร์มิตนะคะ คุณก็เป็นคนดีเหมือนกันนะคะ เป็นคนที่ใจบุญ เป็นคนที่ชอบ เอ่อ ช่วยเหลือมีน้ำใจกับคนอื่นๆนะ ตรงนี้นะคะ เพราะนั้นตัวคุณกับตัวเขาอะเหมือนกับเป็นอะไรที่แบบพออยู่กันไปแล้วมันมีการปรับจูนเข้าหากัน แล้วคุณรู้สึกว่าเขามีศีลที่เสมอกันกับคุณน่ะ นะคะ เป็นคนดีนะคะ ในแบบที่คุณต้องการหรือว่ามีไลฟ์สไตล์นะคะ ในการที่มีความเป็นส่วนตัวนะคะ แล้วก็ชอบทำอะไรที่มันแบบไม่หวือหวา ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ใหญ่โต ไม่เอิกกระเริกอะนะคะ ชอบมีความสุขแบบเรียบง่ายนะคะ simplicity อารมณ์แบบนี้ก็ได้ มีไพ่ของเอ่อราชินีถ้วยนะคะ หรือว่าเป็นพลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ เวลาที่เขาอยู่กับคุณ ชาวธาตุน้ำมีกรกฎพิจิกนะคะ เวลาที่อยู่กับคุณเขาอ่อนโยน เขาดู มีความมุ้งมิ้ง มีความโรแมนติกนะคะ <laughs> น่าเหมือนกับว่าภายใต้ความเป็นคนดีอยู่ต่อหน้าคนอื่นเขาอาจจะไม่ได้แสดงความรู้สึกอะไรมากมาย แต่พออยู่กันสองคนแล้วมีความมุ้งมิ้ง มีความสร้างความโรแมนติกอะไรบางอย่าง จนเขาเข้ามาอยู่ในใจของคุณได้นะคะ ทำให้คุณยิ้มนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าโลกนี้มันสดใสนะคะ ถึงแม้ว่าความรักของคุณสองคนเนี่ยอาจจะมีอุปสรรคมันต้องห่างไกลกันนะคะ แต่เหมือนกับว่าเขาก็สม่ำเสมอในการที่จะพยายามสร้างความรู้สึกดีๆให้กับคุณ หรือว่าณเวลานี้นะคะ เขากำลังเดินทางมาหาคุณก็ได้ความเป็นหกดาบนะคะ คนที่อยู่ไกลแสนไกลกำลังเดินทางมาหาคุณแล้วนะคะ อัศวินถ้วยนะคะ เดินทางเพื่อเอาความรักมาให้คุณนะคะ มามอบหัวใจให้กับคุณ <laughs> นะคะ แล้วก็มีไพ่ของหนึ่งดาบนะ ตรงนี้นะคะ เหมือนในที่สุดอะคุณรู้สึกว่าในความจริงจังจริงใจของเขา ในความชัดเจนของเขานะคะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะเป็นรักทางไกล รักที่ต้องมีการเดินทางไปมาหาสู่ หรือบางคนที่มีคู่แล้วแต่งงานกันแล้วนะคะ อาจจะทำงานกันคนละที่ อยู่คนละจังหวัดนะคะ อยู่คนละประเทศก็ได้ ต้องมีการเดินทางมาหากัน แต่ก็ยังยังมีความรักที่พยายามรักษาความสม่ำเสมอ เป็นความรักที่ห่วงหาอาทร เป็นความรักที่หนึ่งดาบเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ เหมือนคุณก็รู้สึกว่าคุณก็เลือกคนไม่ผิดนะคะ เนี่ยในการที่ได้ตัดสินใจนะคะ เป็นแฟนกับเขา เป็นคู่ชีวิตของเขานะ อ่ะ ขอดูพลังงานในฝั่งของคนรักของคุณบ้างนะคะ ชาวพฤษภ ขอดูพลังงานของ คนรักของคุณ อ่า ไหนดูซิ ใช้ไพ่กันคนละชุดเลยนะคะวันนี้ สามไม้เท้าค่ะ มีไพ่ของเอ่อราชาเหรียญนะคะ ถ้าเสียงอาม่าหลังบ้านเข้าไปต้องขออภัยนะคะ วันนี้อากาศดีอากาศหนาวอาจารย์ไม่ได้เปิดแอร์ อาจารย์เปิดหน้าต่างไว้อาจจะมีเสียงเล็ดลอดไว้นิดนึงนะคะ แกพูดเสียงดังมาก <laughs> ขออภัยนะคะ โอ้ Chariot นะคะ ตัวเขาดูสิ <laughs> ของฝั่งคุณก็ออกเป็น Chariot นะ อืม เด็กถือเหรียญนะคะ พลังงานของคุณขึ้นมาเต็มเลยนะ คุณชาวพฤษภเป็นชาวธาตุดินนะคะ ธาตุดินก็คือมังกรพฤษภกัน <laughs> นะคะ พลังงานของคุณขึ้นมา สามใบเลย แล้วก็ Strength นะคะ สองเหรียญแล้วก็ Strength แล้วก็มีไพ่ของราชินีดาบ แปดเหรียญค่ะ ไว้ออกมาเอาสองใบนะคะ แล้วก็มีไพ่ของอัศวินไม้เท้านะคะ อืม เหมือนกับว่าตัวเขาเองอะนะคะ เขารู้สึกว่าสามไม้เท้านะคะ เมื่อเขาเจอคุณน่ะ เขารู้สึกผูกพันนะคะ อยากมีอนาคตร่วมกันกับคุณนะคะ ตรงนี้นะคะ สามไม้เท้านะคะ อยากไปต่อด้วยกัน เจอกันแล้วแบบปิ๊งปังนะคะ เขาน่าจะเป็นฝ่ายปิ๊งคุณก่อนก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ ตัวคุณนะคะเป็นราชาเหรียญนะคะ หรือเป็นอัศวินเหรียญตรงนี้นะคะ คุณเป็นคนที่แบบว่าดูดีดูเก่งมากๆนะคะ เป็นคนที่รู้จักวางแผน รู้จักใช้ชีวิตนะคะ รู้จักสร้างเงินสร้างรายได้นะคะ เป็นคนที่มีหัวธุรกิจหัวการค้า เป็นคนที่แต่งกายดีดูดีโปรไฟล์ดีมากๆนะคะ แล้วเขาก็ไม่รีรอนะคะ Chariot คนนี้ที่จะมุ่งหน้าเข้ามาในความสัมพันธ์กับคุณนะคะ เขาอยากที่จะให้คุณรับความรักของเขานะคะ ความเป็นเด็กถือเหรียญนะคะ แต่ว่าณเวลานั้นน่ะนะคะ ในช่วงแรกๆอ่ะ เขาไม่ได้มั่นใจเลยนะตรงนี้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะคุณน่ะดูมีกำแพงดู สเตรนจ์นะคะ ดูแข็งแกร่งมากนะคะ ดูแบบว่าไม่ง้อใครดูเป็นคนที่เก่งทุกอย่างก็ได้นะคะ จนเขาไม่ไม่รู้ว่าจะเข้ามาหาคุณในในรูปแบบไหนดี เขาลังเลเขาไม่มั่นใจมากๆ เพราะว่าคุณน่ะมีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเก่งอะนะคะ ที่เหมือนกับว่าอยู่คนเดียวคุณก็แฮปปี้คุณก็มีความสุขอะคุณก็สร้างเงินสร้างรายได้อะไรได้นะคะ แต่เขาก็ไม่ถอดใจนะคะ ความเป็นราชาราชินีดาบนะคะ จับดาบขึ้นมาสู้นะคะ ถ้าคุณยังไม่รับรักเขาในครั้งแรกครั้งที่สองเขาจะมาต่อในครั้งที่สามที่สี่นะ ตัวนี้นะคะ เขาจะเข้ามาในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ พยายามเข้ามาอย่างสม่ำเสมอ พยายามพิสูจน์ตนเองนะคะ ว่าเขาคือคนที่แบบว่าทำอะไรแล้วทำจริงจัง ถ้าจะรักคุณเขาก็จะมีความจริงจังจริงใจกับคุณมากๆนะคะ อ่ะ เรามาดูกันต่อนะคะ ฝั่งของเขาเป็นยังไงอีกบ้างนะ มีไพ่ของหนึ่งเหรียญค่ะ แล้วก็เก้าถ้วยนะคะ มีไพ่ของ Temperance นะคะ อ่า พลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะ <laughs> ในเดือนธันวาคมนี้นะ ปาฏิหาริย์ดีๆที่จะเข้ามานะคะ ราชาถ้วยค่ะ แล้วก็เป็นแปดไม้เท้านะคะ มีไพ่ของสองไม้เท้าค่ะ แล้วก็ราชินีไม้เท้านะคะ มีไพ่ของหกดาบ หกถ้วยค่ะ แล้วก็แฮงแมน โอ้โห ชาวพฤษภนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เอ่อ เหมือนกับตรงนี้นะคะ ตัวของเขาเองนะ คนรักของคุณเนี่ยนะคะ เหมือนกับเขาอะเคยเลือกนะคะ เคยเลือกเฟ้นนะคะ เคยพยายามหาตัวเลือกให้กับชีวิตของเขาในการที่จะหาใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่เป็นคนที่แสนดี เป็นคนที่อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขอะนะคะ เขาพยายามหามานานมากเลยนะ ความเป็นเก้าถ้วยจนเขาอาจจะดูเหมือนเคยเปลี่ยนแฟนบ่อย เปลี่ยนคู่ควงบ่อย จนดูเหมือนกับเป็นคนเจ้าชู้นะ ที่เขาเจ้าชู้เพราะว่าเขายังไม่เจอคนที่ใช่ ยังไม่เจอคนที่แบบมันถูกใจมันไปด้วยกันได้ก็ได้นะคะ ตรงเนี้ย อืม แต่เมื่อเขาเจอคุณดูสิหนึ่งเหรียญนะ เขาได้เลือกแล้วนะคะ ว่านี่คือคนที่เขาจะให้เป็นหนึ่งในดวงใจของเขา เป็นหนึ่งเดียวในชีวิตของเขานะคะ คุณคือที่หนึ่งอะนะคะ ในบรรดาทั้งหมดของเขานะ ถ้าเขามีเก้าถ้วยนะคะ คุณก็คือถ้วยที่เขาเลือกแล้วนะคะ แล้วเขาหยิบขึ้นมานะคะ ด้วยความมั่นใจ ด้วยความภาคภูมิใจว่าคุณคือคนที่ใช่ คุณคือคนที่เขาให้ไปต่อกับคุณเพียงคนเดียว เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ หนึ่งเหรียญกับเก้าถ้วยนะคะ ปกติสองใบนี้เขาไม่ได้มาด้วยกันนะ แต่วันนี้เขามาด้วยกันพระชาวพฤษภนะคะ Temperance นะคะ เพราะนั้นตรงนี้เขาพยายามต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆนะคะ ในการที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ เขาพยายามทำให้คุณเชื่อมั่นในตัวของเขา เขาอยากให้คุณเนี่ยได้ไปอยู่เคียงข้างเขานะคะ หรือว่าตรงนี้ถ้าเกิดเขากับคุณนะคะ หกดาบเนี่ยเห็นไหมคะ หกดาบอยู่ใต้ Temperance มันเป็นความรักที่มันเป็นรักทางไกล มันอยู่ไกลกันเหลือเกินนะคะ ก็อยากที่จะให้แบบได้มาอยู่ใกล้กัน อยากที่จะได้มีวันที่สมหวังลงเอยได้มาอยู่ด้วยกัน หรือเขาอยากที่จะรับคุณไปอยู่ด้วยที่ต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศเลยก็ได้นะคะเขารู้สึกว่าคุณน่ะนะคะ คือคนที่มีความเข้าอกเข้าใจเขานะคะ ความเป็นราชาราชินีถ้วยนะคะ คุณมีความเข้าอกเข้าใจความรู้สึกของเขาอยู่กับคุณแล้ว เขารู้สึกว่าเขาอบอุ่นนะคะ เขาสบายใจนะ เพราะนั้นเมื่อคุณเหมือนกับเริ่มรักความรักแล้ว คุณก็หยิบถ้วยขึ้นมาแล้ว <laughs> นะคะ ชาวพฤษภ เขาว่าไม่ ไม่ยอมแพ้นะ เขาก็พยายามที่จะแบบ ถือเอาโอกาสตรงนี้นะคะ เดินหน้าต่อไปในความสัมพันธ์นะคะ แค่ยอมรับว่าเป็นแฟนเขาก็ดีใจแล้วนะ เพราะนั้นตรงนี้เขากำลังก้าวไปสู่จุดที่เขาจะสร้างความมั่นใจให้คุณรู้สึกว่าเขาพร้อมแล้วที่จะดูแลคุณนะคะ เนี่ย สองไม้เท้าพร้อมแล้วที่จะดูแลคุณ พร้อมแล้วที่จะไปต่อกับคุณนะคะ ขอให้คุณมั่นใจในตัวเขา ราชินีไม้เท้า ขอให้คุณเนี่ยมาอยู่บนบัลลังก์เคียงข้างเขานะคะ เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะไกลกันห่างไกลกันสักแค่ไหนนะคะ หรือเขาจะอยากเดินทางมาหาคุณว่าเขา เขารู้สึกว่าตัวคุณกับตัวเขานะคะ เนี่ย มันนานแสนนานแค่ไหนนะคะ ที่มันไม่ได้เจอกันมานานมากๆแล้วนะคะ มันเป็นความรักนะคะ เหมือนกับความรักครั้งเก่า บางคนอาจจะเป็นความรักครั้งเก่าที่กลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งก็ได้ อาจจะเคยเจอกันตั้งแต่เด็กๆก็ได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ เหมือนกับ บางคนที่เพิ่งเจอกันครั้งแรกนะคะ มันอาจจะเป็นความรักครั้งเก่าที่รอคอยกันมานาน คอยกันมาข้ามภพข้ามชาติแฮงแมนนะคะ หกถ้วยนะ เราก็ยังต้องมาเจออุปสรรคที่ห่างไกลกันอีกในชาตินี้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เหมือนกับเขารู้สึกว่าคุณคือคนที่เขาเฝ้ารอมาตลอดชีวิตก็ได้ เขาจะไม่ปล่อยให้คุณไปไหนอีกแล้ว นะ ชาวพฤษภนะคะ เขาจะไม่ปล่อยให้คุณไปไหนอีกแล้วนะ ตรงนี้ อืม อยากให้มาอยู่เป็นคู่กันนะคะ ขอดูเรื่องราวความรักของคุณนะคะ บทสรุปความรักครั้งนี้ขอดูในไพ่อีกชุดหนึ่งนะคะ มีไพ่ของแปดถ้วยนะคะ ว้าว The Star เหมือนตัวคุณหรือตัวเขานะคะ อาจจะเพิ่งจบกับความรักครั้งเก่ามาก็ได้นะคะ ความเป็นแปดถ้วยนะคะ เพราะว่าความรักครั้งนั้นมันไม่ดีต่อใจนะคะ คุณต้องเดินออกมาเพื่อ มาหาความหวังอะไรใหม่ๆนะ ตรงนี้นะคะ แสงนะคะ แสงของ The Sun หรือแสงของ The Star ตรงนี้ก็ได้นะคะ ไพ่ต่อเนื่องกันเลยนะ เห็นไหมคะ แสงสีเหลืองๆตรงนี้นะคะ พลังของดวงดาวนะคะ อืม คุณเดินออกมาจากความรักครั้งเก่า แล้วคุณมาเจอความรักครั้งนี้นะคะ ที่มันเหมือนกับว่าเป็นอะไรที่คุณรอคอยมานานแสนนานนะคะ ความรักที่ชัดเจน ความรักที่ พร้อมนะคะ ที่จะได้มาอยู่ด้วยกัน พร้อมที่จะปรับตัว พร้อมที่จะปรับเปลี่ยน พร้อมที่จะเหมือนกับว่า ได้ ได้มาอยู่ดูแลกันและกันน่ะนะคะ อยู่ดูแลกันไปจนวันสุดท้ายของชีวิตก็ได้นะคะ The Star ตรงนี้เป็นความรักที่ช่วยเหลือเกื้อกูลคุณและทำให้คุณมีความหวังมากๆนะคะ ความเป็น The Star นะคะ เหมือนตัวเขาก็ เป็นใครที่คุณอาจจะไม่เคยเจอใครที่จริงใจแล้วก็แสนดีกับคุณเท่านี้มาก่อนก็ได้นะคะ มันทำให้คุณรู้สึกเต็มไปด้วยความหวัง เต็มไปด้วยพลังในการที่ใช้ชีวิตนะคะ เต็มไปด้วยพลังในการที่จะไปต่อความรักครั้งนี้นะ พลังของ The Star นะคะ มีไพ่ของ The Fool นะคะ คนนั้นของคุณนะคะ ที่อาจจะอยู่ต่างถิ่นแดนไกล ต่างชาติต่างภาษานะคะ เขาเป็นคนที่ทำให้ตัวคุณเนี่ยอาจจะมีโลกทัศน์มีมุมมองใหม่ๆนะคะ ได้เดินทางได้ผจญภัยได้ท่องเที่ยวนะคะ โอ้โห เราก็ได้มาเป็นความรักที่สวยงามนะคะ สิบถ้วยนะคะ ได้มามั่นหมายแต่งงาน ได้มาสร้างครอบครัวซึ่งกันและกันนะ เพราะนั้นตรงนี้นะคะ อาจารย์รู้สึกว่า ความรักของชาวพฤษภนะ บางคนที่นั่งดูอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือเรื่องราวในอดีตของคุณนะคะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยคุณเป็นสิบถ้วย คุณได้พบเขาแล้ว คุณได้แต่งงานแล้ว คุณได้มีลูกด้วยกัน คุณมีชีวิตที่มั่นคงกับเขาแล้วนะคะ เพราะนั้นจะมีบางคนหลายๆคนนะคะ ที่กำลังตามรอยคุณไปนะ ชาวพฤษภที่ประสบความสำเร็จในความรักครั้งนี้แล้วนะคะ อืม คนที่กำลังจะมาสร้างครอบครัวร่วมกันนะคะ My home is my castle นะคะ คุณได้ไปเป็นราชินี คุณได้ไปเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายนะคะ ของเขาคนนั้นนะคะ อยู่ในบ้านหลังใหญ่ๆที่เหมือนปราสาทราชวังในความรู้สึกของคุณนะคะ มีทุกอย่างพร้อมเลยนะคะ เต็มไปด้วยความรักความอบอุ่นนะคะ เสียงหัวเราะของลูกๆหลานๆนะคะ เป็นครอบครัวที่มีความสุขอะนะ เพราะนั้นตรงนี้ Miss Sunshine นะคะ คนที่เข้ามาทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยเต็มไปด้วยความสว่างไสวอีกครั้งหนึ่ง หรือว่าเปลี่ยนชีวิตของคุณไป ให้มันแบบเจอกับสิ่งที่สวยงามอะเหมือนกับความฝันเลยก็ได้ นะคะ บางคนอาจจะอารมณ์แบบเป็นซินเดอเรลล่านะคะ บางคนเป็นซินเดอเรลล่าในภาคของผู้ชายด้วยก็ได้ <laughs> นะคะ อาจารย์ไม่รู้จะเปรียบกับใครดี นะคะ เพราะนั้นตรงนี้นะคะ เหมือนคนคนหนึ่งที่เข้ามาแล้วทำให้ชีวิตของคุณเนี่ย มันพบกับความสดใสสวยงาม มันเต็มไปด้วยความหวังนะคะ แล้วมันเต็มไปด้วยความสุข มีชีวิตที่สมบูรณ์พูนสุขต่อกันนะ เพราะนั้นเรื่องราวความรักตรงนี้นะคะ เหมือนไพ่อยากให้อาจารย์เล่าเรื่องความรักของชาวพฤษภที่มีความสมหวัง <laughs> นะคะ หลังจากที่ อาจจะเจอแบบรักซ้อนซ่อนเงื่อนหรืออะไรมาเยอะแยะมากมายแล้วนะคะ เดือนนี้เราได้มาอ่านความรักที่สมหวังความรักที่โรแมนติก <laughs> กันบ้าง อ่ะ เรามาดูนะคะพลังงานจากไพ่ Oracle กันดีกว่านะคะชาวพฤษภ มีไพ่ของ In อะไรนะอืม Inter Intermingle นะคะ อาจารย์จะติดคำนี้แล้วนะคะ <laughs> ต้องขออนุญาตไปเปิดดิกกับคำนี้ Tears นะคะ แล้วก็ Merriment นะคะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ Love ว้าว ใบนี้น่ารักจังเลยนะคะ ค่ะ Intermingle นะคะ เป็นอะไรที่เหมือนกับว่า ตัวคุณกับคนรักของคุณเนี่ยน่าจะมีความแตกต่างกันนะคะ เราได้มา blend กัน intermingle กันก็คือเป็นลักษณะเหมือนมีการผสมผสานจนมันมีความลงตัวมากขึ้นนะคะ หรือคนอาจจะต้องมีการปรับตัวให้เข้ากับ ภาษาวัฒนธรรมนะคะ ชีวิตความเป็นอยู่นะคะ ในฝั่งของเขาก็ได้นะ หรือว่า เอ่อมันมีการผสมผสานความต้องการระหว่างคุณกับเขาอะร่วมกันนะคะ จนในที่สุดมันเป็นความลงตัวที่คุณสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้นะคะ Tears นะคะ เขาเข้ามาเพื่อลบรอยน้ำตา ลบคราบน้ำตา ลบความเจ็บปวดกับความรักในอดีตของคุณนะ ตรงนี้นะคะ คุณอาจจะเป็นฝั่งที่เป็นแปดถ้วยที่เดินออกมาจากความรักครั้งเก่าๆที่มันจบแบบเจ็บๆก็ได้นะคะ Merriment นะคะ เป็นคนที่เข้ามาสร้างเสียงหัวเราะนะคะ เข้ามาสร้างครอบครัวด้วยกัน ดูซิมีลูกๆนะคะ ที่แสนซนน่ารักน่ารักนะคะ ครอบครัวไหนมีลูกชายสองคนบ้างนะ ก็จะปวดหัวหน่อยๆ หรือว่าเป็นทวินส์นะคะ เป็นแฝดก็ได้นะ มีลูกแฝดก็จะ อารมณ์แบบว่าเหนื่อยหน่อยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ <laughs> นะคะ Merriment นะคะ สร้างความสนุกสร้างเสียงหัวเราะนะคะ ชีวิตมีเรื่องราวตื่นเต้นนะ <laughs> เป็นอะไรที่ทำให้ชีวิตของชาวพฤษภนะคะ เหมือนได้ผจญภัยไปในโลกกว้างนะคะ ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมีความสดใสสวยงามมากๆนะคะ เพราะว่าความรักดีๆที่เข้ามานะคะ เข้ามาเปลี่ยนชีวิตคุณ เข้ามาเหมือนเป็นปาฏิหาริย์ในชีวิตของคุณนะคะ Love ตรงนี้ เมื่อวันนี้ได้อ่านความรักที่แบบว่าดูโรแมนติก <laughs> มีความปลื้มปริ่มนะคะ อาจารย์ณรีมีความปลื้มปริ่ม นะ อ่านแต่รักซ้อนมาเยอะแล้วนะคะ ขออ่านเรื่องราวความรักที่แบบว่าซาบซึ้งตรึงใจบ้าง <laughs> ขอดูหนึ่งชุดนะคะ Adversity นะคะ Dream แล้วก็ regenerate นะคะ <laughs> เรามาดูพลังงานจากไพ่นะคะ พลังงานไพ่ขึ้นมาดีนะคะ ตรงนี้นะคะ adversity นะ ตรงนี้นะคะ เหมือนกับว่าความรักระหว่างคุณกับเขานะคะ คุณได้อะไรอะ marshmallow นะคะ เป็นดอกไม้ <laughs> หรือเป็นขนม นึกถึงขนม marshmallow เลยนะคะ เอ่อ คุณเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ adversity นะคะ ความรักที่พยายามนะคะ หรือว่าชีวิตของคุณนะ ชาวพฤษภนะคะ มันอาจจะผ่านร้อนผ่านหนาวอะไรมาเยอะแล้วก็ได้นะคะ เจอความรักมาในหลายๆรูปแบบแต่ในตรงเนี้ยนะคะ มันเป็นความรักที่คนสองคนเนี่ยอาจจะพยายามช่วยกันสร้าง พยายามช่วยกันปรับตัว พยายามไปสู่ความฝันสิ่งที่ดีกว่านะคะ จนเป็นความรักที่ประสบความสำเร็จ จนเป็นความรักที่สวยงามนะคะ เป็นความรักที่ลงตัวมากขึ้นนะ เป็นความรักที่เหมือนกับว่าในที่สุดมันนำไปสู่สิ่งที่สมบูรณ์พร้อมนะคะ ในชีวิตของคุณแล้วก็เขานะคะ ในการสร้างครอบครัวร่วมกันนะ ไปต่อกับความฝันของคุณ Dream นะคะ คุณได้ดอก Golden Poppy นะคะ ดอกไม้ ดอก Poppy สีทองนะคะ ความฝันระหว่างตัวคุณกับตัวเขาอะนะคะ มันกำลังไปกันต่อ หรือบางคนเนี่ยอาจจะประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ในการที่จะมีครอบครัว มีบ้านที่น่ารักนะคะ My home is my castle นะคะ ปราสาทของคุณ บ้านที่เป็นเหมือนปราสาท ราชวังของคุณ คุณก็เป็น the queen the king นะคะ <laughs> แล้วก็มี princess มี prince นะคะ เจ้าหญิงเจ้าชายตัวน้อยๆนะคะ ลูกๆของคุณนะ ความฝันของคุณมันสวยงาม แล้วมันก็ถูกทำให้เป็นจริงนะคะ ตรงนี้นะคะ Adversity Regenerate นะคะ The Morel เหมือนกับตรงนี้นะคะ ตัวคุณกับคนรักของคุณเนี่ย มันเป็นการส่งต่อนะคะ ส่งต่อให้กับความสำเร็จนะคะ ให้กับลูกๆของคุณนะคะ คุณกำลังสร้างอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่า ธุรกิจอะไรบางอย่างนะคะ เพื่อส่งต่อความมั่นคงมั่นคงนะคะ จากรุ่นลูกสู่รุ่นหลานของคุณก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ บางคนที่ดูอยู่ตรงนี้อาจจะเป็น เอ่อ คุณตาคุณยายแล้วก็ได้ <laughs> นะคะ ส่งต่อกิจการแล้วตอนนี้เลี้ยงหลานอย่างเดียวนะคะ อารมณ์แบบนี้ก็ได้ค่ะ ตรงนี้ก็ <coughs> ดีใจด้วยนะคะ กับเรื่องราวความรักนะคะ ที่แสนน่ารักแสนโรแมนติกตรงนี้นะคะ อาจารย์ณรีก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ใครที่กำลังเริ่มต้นนะคะ กับความสัมพันธ์ดีๆแบบนี้ขอให้ไปต่อนะคะ อย่างมีความสุขนะคะ ส่งท้ายปีเก่ากันแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ค่ะ ใครอยากเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วย แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ